กลับมาช่วงนี้นะครับผมมีละครมาฝากอีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องหลงกลิ่นจันทน์นะครับใครชอบละครแนวสืบสวนสอบสวนเนี่ยบอกได้เลยว่าเรื่องนี้ห้ามพลาดนะครับผม
คืนนี้ลงพื้นที่สืบสวนคดีจันกับสารวัตรว่านรัก และหมวดตีในละครหลงกลิ่นจันทน์กันต่อค่ะ พอได้ทำคดีแบบออกหน้าออกตาได้ สารวัตรก็ลุยจริงจัง คืนนี้ไปหาชาวบ้านที่เกี่ยวข้องกับคดีกัน มาดูว่าจะมีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ บอกเลยว่าทับทิม อัญรินทร์และบอสชนะกันฮึกเหิม จริงจังอยากได้ข้อมูลมากไปหลายที่รวมทั้งโรงงานของพี่พัฒน์ตัวละครใหม่ที่จะทำให้เรื่องนี้เข้มข้นขึ้น แจ็บ เพ็ญเพ็ชรมาแบบหล่อๆนิ่งๆ เขาเป็นใครกันแน่ และเกี่ยวข้องกับคดีนี้อย่างไรติดตามคืนนี้ค่ะ
ไม่ว่าเราจะไปถามใครก็แล้วแต่ก่อนหน้านี้ที่เคยไปสืบหาข้อมูลมาทุกคนก็พยายามจะปัดออกจากตัวหมดเลยว่าไม่เกี่ยวข้องไม่ใช่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ลองเดาดูเพื่อความสนุกสนานครับ
อีกหนึ่งตัวละครที่จะมาเบรกอารมณ์ตึงเครียดก็คือน้ำหวาน มาแล้วค่ะ นักแสดงน้องใหม่จากช่อง เจ็ด HD มิลลี่ อภิสราวงศ์ทัศนีโย สดใสน่ารัก คืนนี้มีเรื่องให้ต้องปะทะอารมณ์กับดนกนิน จะสนุกเคมีดีขนาดไหนฝากทั้งคู่ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มิลลี่ อภิสรานะคะ เป็นน้องใหม่ค่ะ เพิ่งเล่นละครเรื่องหลงกลิ่นจันทน์เป็นเรื่องแรกเลยค่ะ รับบทเป็นน้ำหวานค่ะในเรื่องนี้
เป็นคนแบบสดใสมั่นใจสู้ตายทุกอย่างเลยอะไรอย่างนี้
ก็นิยามว่าเป็นคู่กัดกันด้วยเราสองคนก็ ตั้งใจทำงานเต็มที่นะครับ
คืนนี้สนุกกันต่อในหลงกลิ่นจันทน์ค่ะ
วัคซีนฉีดแล้วยังต้องสวมหน้ากากเว้นระยะห่างและหมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับวัคซีนสู้โควิดวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.